สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ I Style รู้รอบทิศคิดรอบด้าน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องรอบตัวที่คุณอาจมองข้าม กับดิฉันเหมือนฝันโคตโย และเนื่องด้วยประเทศไทยของเรานะคะ ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานี้ ได้ประสบกับปัญหาอุทกภัยอย่างคาดไม่ถึง สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในที่นี้ได้ส่งผลกระทบในหลายๆเรื่องและหลายอย่าง บางคนอาจคิดว่าในช่วงเวลานั้นเป็นปัญหาหนักของเขา ทั้งในเรื่องของการอยู่ การกิน แม้แต่การขับถ่าย และเมื่อสถานการณ์ได้ผ่านพ้นไป ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ยังคงไม่จบสิ้น ยังคงมีปัญหาที่ตามมาอีกมากมาย ที่เป็นผลพวงจากน้ำท่วม นั่นคือปัญหาขยะล้นเมือง และในวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตที่ทำหน้าที่คอยดูแลการจัดการขยะ ในเขตอำเภอธัญบุรีนะคะ ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะหลังน้ำท่วมค่ะ ขอเชิญคุณผู้ชมพบกับคุณสวนีบัวโทน สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอสอบถามก่อนเลยนะคะว่าหลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยเกิดขึ้นใน สองถึงสาม เดือนที่แล้วเนี่ย แล้วเมื่อน้ำลดแล้ว ปัญหาขยะมีปริมาณมากแค่ไหนคะ
ค่ะ สำหรับปัญหาขยะเนี่ยค่ะ มีปริมาณมาก คือเป็น เป็นคำถามที่ตอบยากจริงๆอะนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะระบุได้เป็นเมตริกตันต่อพื้นที่ตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าขยะนอกจากที่จะเป็นในส่วนของขยะดั้งเดิมที่เราทิ้งทุกวันอยู่แล้วนะคะ ในหลังจากน้ำท่วมเนี่ย ก็ยังมีขยะที่ลอยมาตามน้ำ แล้วก็มีขยะที่ว่าคือเราไม่คิดว่าจะเป็นขยะ อย่างเช่นพวกตู้ พวกของอะไรในบ้านเราอะค่ะ เราก็จำเป็นต้องเอามาทิ้งให้มันเป็นขยะทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ
ก็เขาบอกว่าปริมาณมากจริงๆอะค่ะ
มากจริงๆนะคะ เพราะว่าบางอย่างที่เราเรียกว่าขยะก็เป็นขยะอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
และเมื่อน้ำท่วมเกิดขึ้นมาแล้ว คือบางอย่างอย่างที่พี่บอกเมื่อสักครู่นี้เนาะว่าเฟอร์นิเจอร์เงี้ยมันไม่ใช่ขยะ แต่เมื่อน้ำท่วมแล้วก็กลายเป็นขยะทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ขยะที่เราพบทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ แล้วแต่ละประเภทเนี่ยมีการกำจัดยังไงคะ
อ๋อ การแบ่งขยะเป็นแต่ละประเภทก็แล้วแต่คำจำกัดความของ ของแต่ละคน แล้วก็ของแต่ละพื้นที่ แต่ว่าสำหรับหลักๆอ่ะก็จะมีสอง สองประเภทก็คือว่าเป็นขยะอินทรีย์กับขยะอนินทรีย์ ถ้าเป็นขยะพวกอินทรีย์พวกเศษอาหารเศษพืชผักผลไม้อะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ ก็มีส่วนหนึ่งนะคะที่คัดแยกไว้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นขยะอนินทรีย์ที่เป็นพวกสามารถที่จะมารีไซเคิลได้พวกเศษแก้วพลาสติกพวกเศษไม้นะคะ แล้วก็จะมีแบ่งออกเป็นขยะในส่วนของขยะที่มีพิษอะนะคะ พวกแบตเตอรี่รถยนต์
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของสารที่ ไม่สามารถที่จะย่อยสลายได้ค่ะ สารที่เป็นพิษ
อืม
เป็นพวกสารเคมีในบ้านเรานี่เองอะค่ะ ที่ลอยมาตามน้ำอะค่ะ แล้วอย่างน้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างพื้นอะไรพวกนี้ค่ะอันตรายใช่
ล้างพื้นขัดห้องน้ำประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ไม่คิดว่าอันตราย แต่ว่าพอมันลอยไปตามน้ำแล้วแบบอันตรายอะค่ะ
มารวม
ตรงนี้ ซึ่งซึ่ง
อ๋อใช่คือก็เข้าสู่ประเด็นในส่วนของขยะที่เป็นอันตรายที่พบได้ก็จะเป็นประเภทพวกน้ำยาขัดห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
แบตเตอรี่ถ่านไฟฉายประเภทนี้ใช่ไหมคะที่เป็น
ใช่ค่ะ
ขยะอันตรายที่เราพบ
อันตรายอีก อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือว่าพวกตะปูที่เราเห็นคือเขาทิ้งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พวกตะปูน็อตอะไรพวกนี้นะคะ ที่กระจก เศษกระจก เศษกระเบื้อง แล้วก็อีกอันคือหลอดไฟอะ กระเบื้องหลอดไฟตรงนี้ก็คือเป็นขยะอันตราย
อ๋อ อันตรายรวมเหมือนกันนะคะ
รวมเหมือนกันด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมานี้นะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญแล้วก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราอยากจะทราบว่าทางศูนย์วิทยาศาสตร์มีการ อ่า เขาเรียกว่ามาตรการหรือว่าการวางแผนในการกำจัดขยะยังไงคะ
อ๋อ การวางแผนของศูนย์วิทยาศาสตร์เนี่ย เรา เราเป็นแหล่งให้ความรู้อะค่ะ ในในส่วนของชุมชน
ค่ะ
คือเราก็ให้ความรู้กับชุมชน แล้วก็ให้กับผู้ ผู้คนให้มากที่สุด โดยที่เราก็จะมีนิทรรศการ
ค่ะ
นิทรรศการถาวร แล้วก็นิทรรศการชั่วคราวอะค่ะ ที่จะให้ความรู้ แล้วก็มีเอกสารประชาสัมพันธ์เผยแพร่ว่าการกำจัดขยะหลังน้ำท่วมเป็นยังไง การป้องกันอันนี้เป็นยังไง แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีในการในเด็กมาเข้าค่ายอะค่ะ ก็จะให้ความรู้เผยแพร่ความรู้ตรงนี้อะค่ะ เราเน้นในเรื่องการให้ความรู้
อ๋อ ถ้าที่บอกเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเป็นนิทรรศการถาวร ถาวรนี่คือจัดที่ศูนย์วิทยาศาสตร์รังสิตเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีในเรื่องของเปิดโลกสิ่งแวดล้อมอะค่ะ ก็เข้าไปดูได้ ก็เกี่ยวกับเรื่องการแยกขยะ แล้วก็มีการที่นำขยะมารีไซเคิลใหม่นะคะ ก็
ค่ะ
อย่างเช่นเราจะเอาขวด ขวดน้ำพลาสติกอันนี้ค่ะ มาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เราจัดเผยแพร่ให้ชุมชนนะคะ แล้วก็มีการซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงโต๊ะเก้าอี้หรืออะไรพวกนี้คือแบบเรามีตัวอย่างให้ดู แล้วก็ให้ไปไปศึกษาได้ว่าบางครั้งเนี่ยการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
อ๋อ
คือแบบอาจจะเป็นไอเดียใหม่ก็ได้ คือตู้อันนี้เราไม้ยังดีอยู่เราก็มาทำเป็นอย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้เกิดประโยชน์ใหม่อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
เมื่อสักครู่นี้เป็น
ค่ะ
อ่า นิทรรศการที่ถาวร
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าแบบว่าไม่ถาวรแล้วเป็นกิจกรรมจัดขึ้นที่เดียวกันหรือว่าข้างนอกคะ
จัดขึ้นที่ข้างนอกด้วยค่ะ คือเราจะมีจังหวัดเคลื่อนที่
อ๋อค่ะ
ที่จะเอาไปเผยแพร่ความรู้ มีแผนภาพ มีเอกสาร มีข้อมูลที่เป็นจังหวัดเคลื่อนที่ที่เราจะไปให้กับชุมชนนะคะ
อ๋อ ออกตระเวนตามสถานที่ต่างๆ
ออกตระเวนใช่ค่ะ
รวมไปถึงต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งจะเป็นจากศูนย์รังสิตนี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จากศูนย์วิทยาศาสตร์เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ และทีนี้เราอยากจะทราบถึงกรรมวิธีในการกำจัดขยะ พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
โดยทั่วไปที่เขากำจัดขยะนะคะ ก็จะมีทั้งขยะที่ ไม่สามารถที่ คือขยะที่ไม่เป็นอันตรายมากอะนะคะ เขาก็เอามาฝังกลบที่ ที่เห็นโดยทั่วไปอะนะคะ ก็คือเอามาฝังกลบ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นพวกเศษ เป็นพวกไม้วัสดุหรืออะไรที่ย่อยสลายได้เนี่ย เราฝังกลบแล้วก็บางทีก็จะมีการเผานะคะ
เผาค่ะ
ก็จะมี สอง วิธีหลัก ๆ ถ้าเป็นขยะอันตรายเนี่ยคงจะต้องแยกแล้วก็หากรรมวิธี คืออาจจะต้องมีกรมควบคุมมลพิษอะมาช่วยในการที่จะพิจารณาว่าเราจะทิ้งยังไง เราต้องทำอะไรอีกค่ะ ต้องมีหน่วยงานอื่นมาร่วมมือด้วยอะค่ะ
อ๋อ คือการทำงานในที่นี้เราไม่ได้ทำงานหรือว่าดำเนินการแค่ฝ่ายเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราต้อง
ต้องเกิดการร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้อยากจะทราบว่าคือการดำเนินการกำจัดขยะ การเก็บขยะหลังจากน้ำท่วมเนี่ยมันมีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
อุปสรรคเยอะค่ะ ก็คือว่า
ค่ะ
ข้อ ข้อแรกเลยก็คือว่าการเข้าถึงพื้นที่ที่น้ำท่วมที่ทิ้งขยะเนี่ยค่ะ การเข้าถึงรถที่เข้าไปเก็บเนี่ยเข้าถึงแบบยาก บางทีน้ำยังท่วมอยู่
ยากมาก
แล้วคนชาวบ้านก็ คือใครเข้าบ้านไปได้ก่อนเนี่ย เขาก็เอามาทิ้งก่อนแล้ว
อาใช่ค่ะ
ก็จะแช่อยู่ในน้ำอีก อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ แล้วก็อีก อีกอันหนึ่งก็คือว่าขยะมากเหลือเกิน
ค่ะ ก็
คนไม่พอ คนไม่พอแน่นอน แล้วก็
อย่างที่เห็นอะเนาะคือเห็นเหมือนกันว่าหลังจากภาวะน้ำท่วมได้ลดลงไปแล้วเนี่ย
อย่างที่เห็น ใช่
ขยะมากองกันเต็มๆ คือก็เข้าใจเนาะว่า
อืม
จำนวนคนที่ทำหน้าที่ตรงเนี้ยอาจจะยังไม่เพียงพอ เพราะว่าปกติแล้วเขาก็ทำทุกวันของเขาปริมาณก็เท่านี้
ใช่ ใช
เวลาก็ประมาณนี้
่
มันก็พอเพียงเนาะ แต่เมื่อน้ำท่วมเกิดขึ้นขยะมันเพิ่มพูนมาไม่รู้จะกี่เท่าอะเนาะ
<chuckles> ใช
แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เหลือเท่าเดิมประมาณนั้น
่ ใช
ก็เลยเห่มือนกับว่าอาจจะทำงานไม่ทันเท่าไรเนาะ
แล้วการแยกอะ ก็คือว่าขยะเนี่ย คือที่เราเรียนมาว่าแยกขยะยังไงเนี่ย พอถึงสถานการณ์น้ำท่วมจริง ๆ รวมกันหมดเลยอะค่ะ ก็คือว่า
ทุกอย่าง
ทุกอย่างรวมกันหมด ใครอยากทิ้งผ้าม่าน ใครอยากทิ้งตู้เสื้อผ้า ใครอยากทิ้งอะไร ก็คือเอามาทิ้งไว้หมด ทีนี้พอมันนาน ๆ มันจะเป็นเชื้อราด้วยค่ะ มันจะมีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
ปัญหาเรื่องเชื้อรา ปัญหาเรื่องของ อาจจะของสดอะไร แมลงวัน อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเป็นพาหะนำโรคอีก คือหลาย ๆ อย่างที่เป็นอุปสรรคในการกำจัด
ใช่อย่างถ้าพูดถึงพาหะเมื่อสักครู่นี้เป็นโรคด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ คืออย่างเราทำหน้าที่ตรงนี้เนาะ ก็ต้องเหมือนกับว่าระวังตัวของเราด้วยนะคะ ทีนี้อยากทราบถึงในเรื่องของอันตรายที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานดำเนินงานตรงนี้มีไหมคะ?
ค่ะ มีค่ะ ก็อย่างคนที่ไปเก็บขยะตรงเนี้ย ใช่ไหมคะ คนที่ไปจัดการตรงนี้ อา อย่างแรกก็คืออาจจะเจอเศษแก้ว เศษตะปู อะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการป้องกันเนี่ย การป้องกันก็คือถ้าเขาคิดป้องกันเองอะ อุปกรณ์ในการป้องกันเนี่ยอาจจะไม่มีประสิทธิภาพ อย่างรองเท้าบูตเนี่ย เขาก็จะไปซื้อตามตลาดมา อย่างงี้ ใช่ไหมคะ อาจจะ
ค่ะ
คือป้องกันได้แค่เท้า คืออาจจะ จริง ๆ แล้วเนี่ยต้อง รองเท้าบูตก็ต้องเป็นรองเท้าบูตยาวอะนะ นะคะ
สุดท้ายแล้วก็คืออยากจะทรา ทราบเกี่ยวกับ อ่า การร่วมมือของคนในชุมชนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ?
ตอนนี้พอหลังจากที่เขา <chuckles> เจอเหตุการณ์อย่างงี้มาแล้วเนี่ย แต่ละบ้านเขาก็ เขาก็แยกขยะ เขาก็มีการ มีการแยกขยะที่เป็นส่วนที่
ค่ะ
ที่เป็นอันตรายอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาก็มีการบอกว่าทีเนี้ยเขาจะเก็บน้ำยา น้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้นแบตเตอรี่อะไรเงี้ย เอาไว้
ค่ะ
เอาไว้สูงๆก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวท่านลอยน้ำไปเนี่ย เวลาเขาเข้าบ้านไปในการทำความสะอาดแล้ว เขาจะเป็นอันตรายเอง
ค่ะก็
อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ที่เคย
แน่นอนเนาะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาก็เป็นอย่างนี้แหละนะทีนี้
ค่ะ
ปัญหาขยะต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นปัญหาที่เราทุกคนควรช่วยกันแก้ไขนะคะเพราะว่าถ้าหากปล่อยปละละเลยเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เป็นมลพิษทางสายตาทางกลิ่นแล้วก็ส่งผลให้เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะเราอยากจะฝากบอกทุกคนนะคะว่าควรที่จะช่วยกันร่วมมือกันเริ่มต้นจากที่ตัวเราก่อนนะคะแล้วค่อยปลูกฝังให้กับลูกหลานของเราได้รู้จักรักษาสิ่งแวดล้อมเพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้ชุมชนและที่อยู่ของเรา เขาเรียกว่าอะไรมีสุขลักษณะที่ดีแล้วก็ถูกสุขลักษณะด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการของเรานะคะต้องขอขอบคุณคุณเสาวนีบัวทนเป็นอย่างมากนะคะที่ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์กับเราแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการกำจัดขยะหลังจากภาวะน้ำท่วมนี้นะคะก็สุดท้ายนี้นะคะวันนี้รายการของเรานะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและคุณเสาวนีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ